ดีพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องไปตลาด <laughs> ตลาดหมู่บ้านเนาะ อุ้ย ตาคือสิตุกๆ ให้เบิ่งรอบๆนะจ๊ะ นี่ก็จะประมาณนี้เด้อ หมู่บ้านกับตลาดกะบ่ได้ไกลกันปานใดเนาะ ก็นั่งรถไปแป๊บเดียวกะ กะฮอด บ่แม่นนั่งรถ อ่า ไป ไปด้วยกับจักรยานคู่ใจของเราเนาะพี่น้องเนาะ เราจะปั่นจักรยานไป เราบ่ได้ไปเอง ไป ไปกันเลย <laughs> ปั่น ปั่นออกไปวิทย์นี่กะเจอตลาดเลยเนาะ แล้วก็เซเว่นเนาะ เพราะว่า เออ เราคือมืดแท้ เราคือมืดแท้ <laughs> เดี๋ยวจะให้เบิ่งกล้องหลังเนาะพี่น้อง นี่อันนั้นนี่ก็จะเป็นหน้าหมู่บ้านของบ่อนตายอยู่เนาะ นี่ก็ได้ปั่นออกไป ตายก็จะขี่จักรยาน ปั่นจักรยาน ดึบดึบดึบ ปั่นจักรยานดึบดึบไปเนาะพี่น้อง ในตะลงตลาด อันนั้นก็จะเป็น เอ่อ ร้านซักรีด ร้านเสริมสวย มีหมดเนาะ กะเบิ่ง เบิ่งไปนี่แหละพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นทางออก ปั่นออกไปแป๊บหนึ่งก็จะเจอตลาดเนาะ มื้อนี้ตาเองก็จะซื้อ ซื้อเห็ดนะคะทุกคน ซื้อเห็ด ซื้อกะเพรา ซื้อพริก ซื้อหอมแดง ฮู้สิลืมบ่เนาะ คือหลายอย่างแท้ๆ แต่บ่ได้จดนี่กำเงินเต็มมือ <laughs> เงินเต็มมือเลย กับปั่นไป เนี่ยก็จะเป็นร้านเสริมสวย ร้านซักรีด มีทุกอย่างเนาะพี่น้อง เดาๆมาดูพี่น้องว่าอยู่แถวใดนี่ <laughs> เดาๆมาดูว่าอยู่แถวใด ถ้าอันตอนแลงหรือว่าตอนที่ตายตากผ้าแห้งแล้วตายก็จะปั่นมาส่งผ้าแถวนี้นี่แหละ แล้วก็ปั่นเขาเมื่ออยากกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอิหยังนี่ก็ปั่นออกมาแถวนี้ ถามว่ารถหลายบ่ก็หลายอยู่นะสำหรับข้อย จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝนสิตกทางน่ะ โอ้ มืดครึ้ม เดี๋ยวเราต้องสะลอสะลอรถหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราปั่นจักรยาน <laughs>